สวัสดีครับผมคุณทอย Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิด ไอ ดี ลูกค้าสาม ไอ ดี กันนะฮะ ก็มีอยู่สาม ไอ ดี นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่ม ไอ ดี แรกนะ ค่ารัก แปดจุดห้า นะครับ มาดูครับซุ่มด่านไซตามะนะครับ ว่าพี่โลนจะมาไหม หรือไม่ก็โบรอสครับ พี่โลนก็ขอใช้นี่นะ เออ ปึ๊บ เอาไง เอาเฮ้ย แม่งแหลก เน่าปะเนี่ย โอ้โห เอ้ย แตกหนึ่งครับ โบลอสมา เอ้ย แตกสอง ใช้นี่ แตกสามไหม แตก โอ้โห แม่งมาโคตรเยอะอะ เดี๋ยวลองนับแป๊บมากี่ตัว โบลอสแตกหนึ่งไซตามะแตกหนึ่งอ่าฮะ โอเค ไซตามะมาสามตัวนะฮะ เอ้ย สองตัว แล้วก็โบลอสอีกหนึ่งนะฮะ ก็คุ้มแล้วล่ะ ไอดีนี้ ไปไอดีที่สามครับ ไอ้สองไอ้สัสรอดเลยเนี่ย ไอดีนี้ค่ารัก ห้าจุดห้า นะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มเปิดกันเลย บวกมาสิบแปดตัวตอนนี้ เป๊ะ ปึ๊บ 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 โอ้โห แม่งโคตรเกลือ โอ้ย ขอโทษครับ ผมไม่บวกอะไรเลยอะ ไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ย มาดูดีที่สามครับ สุดท้ายนะ บวกมาสิบตัว โอ้โห แม่งโคตรเกลือ โอ้ มีไม่เกลืออยู่ไอดีเดียว อะไรเนี่ย แค่นี้แค่นี้แหละครับ คลิปนี้ แม่งเกลืออยู่ เอ้ย ไม่เกลืออยู่ไอดีเดียว งง